สวัสดีครับผู้ขาด SPD ครับอยู่ในเกม ROV เมื่อกี้กล้องดับเนาะ โอเคถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน สักครู่นะครับ นั่งเล่นดีกว่า โอเคครับ นอนเล่นดีกว่าเพราะว่าง่ายสุดละ โอเคครับมา เข้าเกมก่อนฮะ นี่ครับเล่นแวนเลยครับผมต้องเล่นแวน นะครับเพราะ skill พี่ก็มีอยู่แล้วกินแวนนะฮะ อ้าวแวนปะทะแวนครับเดี๋ยวเจอแวนแล้วแน่แวนเอซิ่งปะทะแวนเอซิ่งแบบใหม่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาเจอแวนพร้อมกันนะเอา นี่ไงเป็นไงเราโดนแล้วมั้ง ครับเก็บ
Double kill.
เรียบร้อยครับโดนแวนเล่นฮะ แวนโดนแวนผมเล่นนะ <laughs> ครับผม ผมไม่ตายสักรอบเลยฮะ
Ultimate. An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill. Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Dominating. Double kill. Triple kill. Shut down.
ก็มีจุดจบเหมือนกัน
Ultimate. Onslaught. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower. You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. Bloodbath.
ที่ฆ่าลูก ก็คือแม่ที่ร้องไห้แทบขาดใจนั่นแหละค่ะ เป็นคนสั่งการ ให้ลุงคือพี่ชายแท้ๆของพี่ชายของลูกนั่นแหละ ไปนั่งแล้วมายิงลูกตัวเองค่ะ โอ้โห ทุกคนบอกช็อกจนไม่รู้จะพูดอะไร ที่เกิดขึ้นค่อนข้างแปลกที่การบอกว่า มาจากบ้าน ถูกยิงเสียชีวิตคาบ้านของตัวเองที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ นี่คือศพของนายวีรพันธ์โพทองวัย 31 ปี นอนตะแคงตัวติดพื้นจมกองเลือดอยู่หน้าเตาถ่าน ถูกยิงเข้ากลางลำตัวขาซ้ายและแก้มขวารอบบ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย ตอนนั้นเนี่ยนักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะ ได้คุยกับแม่ แม่แก้ว แม่ของผู้ตายนี่แหละ แม่บอกบ้านหลังเนี้ยอยู่กัน3คนมียาย ยายอายุ 94 แล้วนะ แล้วก็คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่วัย 57 ปี แล้วก็ลูกชายวัย 31 ปีที่เสียชีวิตนี่แหละ แต่ตอนเกิดเหตุแม่ไม่อยู่บ้าน แล้วที่พ่อบ้านไม่บอกแม่ว่าลูกถูกยิงตาย แม่ไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
แม่ถูกยิงเพราะอะไร อยากให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้หน่อย
An enemy has been defeated.
แล้วก็ตีแม่แม่เข้าบ้านไม่ได้ แม่เข้าบ้านไม่ได้นอนในบ้าน
Ultimate. Shut down.
ก็ไป รับจ้างหากินเลี้ยงดูแม่
3 วันผ่านไปเราส่งบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าที่สภ.เชียงคานเพราะได้ข่าวว่าตำรวจอะ ตัวแม่แก้วเมื่อกี้นี่เนี่ยมาสอบปากคำ และแม่แก้วดันรับสารภาพค่ะว่าแม่เองแหละ เขาไปที่โรงพักนะคะตอนไปถึงเนี่ย ของแม่แก้วก็คือ
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Enemy double kill.
ว่าจะทำยังไง ถึงจะให้ลูกตาย ปรึกษามาตลอดเลยว่าจะเอายังไงดี เพราะตัวแม่แก้วเองกับยายซึ่งก็คือแม่ของแม่น่ะนะที่ว่าอายุ 93 ปีอะไม่รู้จะอยู่กับลูกยังไงแล้ว เพราะถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดเกือบทุกวัน โดนทำร้ายร่างกายเกือบทุกวัน ไม่รู้จะ
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
แล้วกลัวจะไม่ได้แก่ตาย ก็เลยปรึกษาพี่ชายก็คือนายสารว่าเอายังไงกับมันดีวะสุดท้ายพี่ชายบอกเอางี้ เดี๋ยวหามือปืนให้ ก็ไปจ้างสงขลานะคะ มือปืน จ้างด้วยเงิน 25,000 บาท ให้มายิงหลานแท้ๆอะค่ะ แต่พอก่อเหตุไปเนี่ย กลับมาติดจรวดไปอีก ความผิดบาปในใจอะ
An enemy has been defeated.
มันทำให้เธอรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่
An enemy has been defeated.
ยังไงกับความรู้สึกนี้ เลยตัดสินใจมามอบตัวกับตำรวจนะคะ พอสอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้ง3คนไปที่ห้องคุมขังนะคะ ผู้สื่อข่าวพยายามถามแม่ว่าแม่มันขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงต้องตัดสินใจฆ่าลูกแท้ๆของตัวเอง
เรียบร้อยครับ ชนะฮะ victory ครับผม
นี้ค่ะ เราย้อนไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงบ่ายเนี่ยครอบครัวเพิ่งจะทำพิธีศพวีรพันธ์ที่วัดศรีคำ
ผม MVP ครับเรียบร้อยฮะ
นะคะญาติพี่น้องก็มาร่วมงานที่บ้านเนี่ยครอบครัวเตรียมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย แล้วก็เตรียมข้าวของสำหรับการเก็บอัฐิในวันพรุ่งนี้ ได้คุยกับป้าของคนตายนั่นก็คือพี่สาวของคนก่อเหตุนะเนาะ เขาบอกเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เอง ว่าน้องสาวเนี่ย
ฆ่าไป 19ฮะ
เป็น สั่งการให้ฆ่าลูกในไส้ของตัวเอง
ฆ่าไป 6ฮะ
แล้วมีพี่ชายแท้ๆของฉันเนี่ย
ฆ่าไป4ฆ่าไป2ฆ่าไป
ป้าบอกว่าช็อกจริงๆ
6โอเคฮะ โอเคครับ มาเกมที่2แล้วเนาะ จัดไป2เกมเลยวันนี้ทั้งเกม RoV และ Free Fire ฮะ เรารีบเข้าไปเล่นดีกว่า Let's go ครับไม่เสียเวลาฮะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับ ไม่รู้จะมีใครเล่นหรือเปล่านะ เล่นนะฮะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่ใช่ไม่ได้ครับตลอด
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ดีมากอะ ล้างใจเรื่องไม่ได้ แต่ก็มีชีวิตต่อไปได้ นี่คงจะเป็นวิธีการล้างใจของคนคนนี้จริงๆนะ
ต้องชายบ้านกลางแย่แล้ว โอ้โห โดนเลยฮะ ของจริงครับ ฆ่าไม่สีไม่เป็นไรฮะ พี่ครับอย่าเห็นพี่วินซีซีครับ ซีซี ซีซีเหรอ เอาจริงเหรอ จัดไปซีซีก็ซีซี
I trained myself for this on Bermuda. I will ensure the Yagami name lives on.
Double kill.
เดี๋ยวพี่ตั้งค่าให้คืนนะ เดี๋ยวพี่ตั้งค่าให้คืน
ไปตรงนั้น
First blood.
ของอยู่นี่
ไอ้ ปืนนี่
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ลงได้อีกตาหนึ่งตา
ของอยู่นี่
เรียบร้อยครับชนะฮะ
นายเล่นชนะทุกตาได้
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฮะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ